ดูหน่อยพี่น้องมึงเนี่ย ออกออกโพดออกไพ่ ห้าตัว นี่ใหญ่ขึ้นสีงามนี่พี่น้องกำลังออกมาขึ้นนี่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  นี่ตัวนี้คือสิพอเดียวกัน นี่ นี่แม่เพิ่น ลูกหาโตจนว่าจอยเบิดแล้วโลด เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่มึงแน่นี่นี่แน่ อืมลูกแมวลูกแมวน้อย อันนี้สองตัวนี่สีงามพี่น้องมันสีน้ำตาลขนปุยนี่ กำลังออกมาขึ้นนี่พี่น้อง ออกบ่ฮู้ว่าเพิ่นออกเลยนี่เพิ่นมาออกในตู้อืม อืม เพิ่นยันห้ามเอาลูกเพิ่น สองตัวนี้งามเนาะนี่ สวยนี่มันตัวแม่ตัวผู้เนาะบ่ได้บ่ได้เบิ่ง ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ ไหนดูสิ ตัวผู้ ตัวนี้บ่ฮู้ <laughs> อันนี้มี อันนี้เมีย อันนี้ โอ้หลายแต่แม่ ผู้สองโตแม่สามโต เอาไปไปไปลูกไปเข้าไปเข้าไป เอาเอาให้กินเอาไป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 เอา เข้าไปเข้าไป นี่ตัวนี้สิขนปุยนี่นี่นี่ มันจะขนมันกับหูแล้ว นี่ตัวนี้ก็สีงาม หางกกใหญ่ อ้าวไปกินนมแม่บัดนี้ เอาผ้าห้องไว้นี่ ห้าม ต้องปิดบ่ปิดบ่ได้ ยัน เขามากัดมัน เอ้ยห้าตัวมีหนาเพิ่นท้องเพิ่นอ่างลาง อยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปเลี้ยงค่ะให้ฟรีให้ฟรี ให้มันใหญ่ก่อนเด้อค่อยมาเอา <laughs> กำลังได้วันเดียวกำลังได้มื้อเดียวพี่น้องกำลังมื้อเดียว อืมเพิ่นอันอยากนมเพิ่นเข้าไปกิน ออกใส่หนาวพอดีเนาะ ดีได้มันหนาว มันออกใส่ตู้ฮ้อนๆมึงเสร็จเออมึงจะไปเอาเอกสารใหญ่ๆออกมาเด้อแมวเอ้ย <laughs> เอกสารจำเป็นแท้ๆได้นี่ ออกใส่ข้างล่างเอา โอ้ยมันเปิดได้นะนะมันเปิดออกเอาออกเองมัน ลงไว้ มันก็หูออกตัวละเนาะ เปิดตู้ออกลูก ได้สามหมด สี่ได้ห้าก็เอาเอออ่ะนอนลงลูกเออนอนโอ้ผมกินบางญาติกันกินบางคนญาติกันกิน <laughs> พ่นพวกกัน นั่นได้กินนมอิ่ม ต้องเอาเขาให้แม่มันกินได้หลาย อืมม่านกับม่านโพดม่านพายม่านตั้งแต่บ่ ท้อง บ่พอเดือน บ่พอเดือนก็เซิงใหม่สมพันธุ์ใหม่บ่พอเดือนก็สมพันธุ์ใหม่โอ้มันคือท้องดูท้องด้านอะไร อืม กินนมแล้ว ห้าตัว <laughs> เหลือทั้งหาตัวใครแน่นอนนี่เงาเงาค่ะเงาเงาเงาใหญ่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็เงาใหญ่ ตอนนี้แหละจ้าสวัสดีจ้ามาเอาเด้อจ้าเด้อมาเอาเด้อใครอยากได้